เจ้าหญิงออโรราใช้เวลาทั้งวันกับการเลื่อนดูเรื่องชาวบ้าน จนรู้สึกเบื่อเหมือนชีวิตขาดอะไรบางอย่างไป ในพิธีรับขวัญเด็กแรกเกิดของออโรรา นางฟ้าปีศาจมาเลฟิเซนต์ตั้งใจจะสาปออโรรา แต่เธอพลาดไปสาปทารกของพ่อบ้านแทน มาเลฟิเซนต์ช็อกหนัก เมื่อโตขึ้น ออโรราใส่ถุงมือเตาอบไว้ตลอดเวลา เพื่อป้องกันการโดนสาปทำให้เพื่อนๆสัตว์ป่าของเธอ สงสัยว่าทำไมเธอต้องใส่แบบนั้น สุดท้ายออโรราก็พลาดเธอเผลอใช้ปากกาเวทมนต์จิ้มโดนนิ้วตัวเองทำให้เธอหลับไปทันทีคำสาปไม่ได้ส่งผลแค่เจ้าหญิงทุกคนในอาณาจักรก็พลอยหลับตามไปด้วย เวลาผ่านไปปราสาทของออโรราถูกปกคลุมไปด้วยพืชนานาชนิด ในที่สุดเจ้าชายฟินลิปก็ออกเดินทางไปหาเจ้าหญิงออโรรา เจ้าชายได้ปีนเถาวัลย์เพื่อขึ้นไปหาออโรรา เขาได้พบกับออโรราที่ยังคงหลับใหล เจ้าชายจุมพิตเธอด้วยความอ่อนโยน เมื่อออโรราตื่นขึ้น เธอไม่ได้พูดอะไรสักคำ แต่กลับรีบตรงไปยังห้องอาหารทันที เธอหิวมากจนกินตะกละมูมมามไปหมด หลังจากคำสาปถูกทำลายออโรรากลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติ แต่เธอก็ยังรักการนอนเหมือนเดิม เธอมักจะออกไปนอนงีบในสวนหลวงเจ้าชายฟิลิปนั่งอยู่ข้างๆ เธอพร้อมรอยยิ้มอบอุ่นขณะที่อ่านหนังสือ เหมือนเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่แสนสงบสุข เวลาผ่านไปออโรรากลายเป็นราชินีที่คนรักใคร่ แต่เธอก็ยังคงขึ้นชื่อเรื่องการงีบหลับในทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นในห้องบัลลังก์ ห้องน้ำห้องครัว หรือแม้แต่ที่หน้าปราสาทของเธอเอง
ช่วยกดไลค์ Subscribe ให้ช่อง MadeinAIStudio ด้วยนะ ใครไม่กดขอให้ไม่ถูกหวย